หมูที่ดีไม่ได้มีเฉพาะในห้างครับ เพราะกลุ่มเกษตรกรทำไร่ผสมผสานเรามีการผลิตลูกหมูพันธุ์ดีให้กับสมาชิกเพื่อไปขุน แล้วทาง กลุ่มเราก็ไป ติดตามดูแลให้คำแนะนำในเรื่องของการเลี้ยง แล้วหมูที่โตได้ขนาดเราก็ไป ซื้อกลับมาให้พ่อค้าคนกลางครับ ในอนาคตเราต้องการให้คนตำบลบ้านดงต้องกินหมูบ้านดงเท่านั้น หนึ่งเรื่องสายพันธุ์ที่ดีของหมูสองวิธีการเลี้ยงถูกสุขลักษณะ และอยู่ในฟาร์มที่เหมาะสม โดยเฉพาะฟาร์มที่ได้มาตรฐาน และอีกประการสำคัญคือต้องเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับสมาชิกของกลุ่มเกษตรกรทำไร่ผสมผสานบ้านดงครับ ครับเรามีได้รับมาตรฐานฟาร์ม GFM จากปศุสัตว์จังหวัด เป็นหน่วยงานที่รับรองเรื่องของการจัดการฟาร์มการเลี้ยงหมูที่ มีความเหมาะสม เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ทำให้ จึงสามารถการันตีได้ว่าสมาชิกหรือผู้บริโภคหมูทั่วไป จะต้องได้รับเนื้อหมูได้บริโภคเนื้อหมูที่มีคุณภาพและสะอาดและที่สุขลักษณะ
เป๋นใดพ่อง
ลำ จิ๊นนี่ปี้ซื้อไหนมานี่
ซื้อมาจากกลุ่มบ้านดง กลุ่มบ้านดงน่ะ เปิ้นมีวัตถุดิบตี้ดี หมูตี้ดี หมูตี้เนี่ยจะสด สะอาด บ่เหม็นเนาะ กิ๋นแล้วเป๋นใด ฮู้สึกหมูสดก่อ
สดเต๊ มันบ่เหม็นคาว
แม่นละ ถูกต้อง กิ๋นนักๆ
เหมาะขนาด
กัดละ น้องก็ลืม น้องจะมาจวนปี่ไปแอวกาดนู่น หลังหมู่บ้านหั้น เปิ้นมาตั้งกาดนัดหั้น
วันนี้มีกาด
แม่น ไปแอ่วกั๋นบ่
ไปก่ะ อยากไป
ล้างมือแล้วไปกั๋นเลยเนาะ
ได้ก่ะ อ้ายน้องฝากกำเน่อ
โอ้ แล้วใผจะล้างอะ
ฝากกำ ฝากกำ
เยียะก็เยียะหื้อกิ๋น จานก็ได้ล้าง ผ้าก็ได้ซัก กำนี้จะไปมาหำเน่อ